วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด by จารเสือคนดีคนเดิม วันนี้จัด ซีรีอาของอิตาลีหนึ่งคู่ แล้วก็พรีเมียร์ลีกของอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นคืนวันจันทร์นะ ก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับจารเสือด้วยนะครับ มาดูคู่แรกกันระหว่างปาม่าเจอกับเจนัวนะ แข่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ ก็ฟอร์มนัดหลังสุดของ เจ้าบ้านปาม่านะโอ้โหหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับเสมอไปสี่ แพ้อีกหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าบ้านฟอร์มก็ยังไม่ดีขึ้นนะสำหรับปีนี้นะครับก็ฟอร์มนัดล่าสุดเสมอยูเวนตุส สองสอง นะครับแล้วก็เสมอเอโปลี หนึ่งหนึ่ง เสมอโคโม่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอโบโลญญา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กายาลี่นะครับ สองประตูต่อสามนะในส่วนของทีมเยือนนะครับผมเจนัว ก็ฟอร์มไม่แพ้กันเลยนะครับผมแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งนะครับเพราะฟอร์มล่าสุดของเจนัวก็ แพ้ฟิออไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ลาซิโอ ศูนย์สาม เสมอโบโลญญาได้สองประตูต่อสองแล้วก็แพ้อตาลันต้า หนึ่งห้า แล้วก็ แพ้ยูเวนตุสนะครับผมศูนย์ ศูนย์สามนะก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ดีขึ้นเลยนะสำหรับเจนัวปีนี้นะครับ มาดูห้านัดหลังสุด ที่เคยเจอกันนะครับก็ ปาม่านะเป็นต่ออยู่นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็ปีสองพันยี่สิบสามนะปาม่าชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่า ฟอร์มสูสีกันนะครับแต่ว่าปาม่าก็จะ ดีกว่านิดนึงนะครับผมหนักไปทางเสมอมากกว่านะมาดูเปิดราคามาก็ปาม่านะครับผมเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะคู่นี้มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกัน ผู้เล่นก็ ที่คุ้นหูคุ้นตากันก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมของปาม่านะซูซูกินะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นวาเลรี่นะ ฝั่งขวาเป็นคูลิบารี่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นบาโลกับเดลปาโตนะครับ แล้วก็คู่กลางนะครับผมเป็นซอมกับเกต้านะ ส่วนฝั่งฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นมิไฮล่ากับฝั่งขวาเป็นแมนนะครับ หน้าต่ำเป็น เบอร์นาเบ้กับ หน้าเป้าเป็นบอนนี่นะครับผมสำหรับเจ้าบ้านนะ ของทีมเยือนนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูเป็นเรลี่นะครับผมซ้ายเป็นมัตตูโร่นะครับขวาเป็นซาเบลี่นะ คู่กองหลังนะครับผมเป็น โวเกียโก้นะครับผมกับบาสเกตนะ ฝั่งซ้ายเป็นคาริโก้กับฝั่งขวาเป็น ซาโนลี่ฝั่ง แล้วก็คู่กองกลางนะครับผมเป็น บาเดลกับฟันดุปนะครับส่วนหน้าเป้าเป็น พิโนมันติกับ ทอสบี้นะครับก็สำหรับ ก็สำหรับคู่นี้ก็ชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ มาดูผู้เล่นบาดเจ็บนะของทีมเยือนนี่โอ้โหเยอะมากนะครับผู้เล่นบาดเจ็บของทีมเยือนนะ ที่ คุ้นหูคุ้นตากันก็เป็นวิกตอร์โอลิเวร่านะครับผมที่คุ้นชื่อกันหน่อยนะก็สำหรับคู่นี้นะครับจารย์เสือขอมองไปที่เจ้าบ้านแล้วกัน มันจะไม่ชนะมันจะไม่ชนะสักเกมเลยเหรอนะสำหรับคู่สำหรับปาม่านะเสมอมาแล้วสี่ส่วน ทีมเยือนก็หนักไปทางแพ้นะครับ คู่นี้ขอเชียร์เจ้าบ้านแล้วกันนะครับผมปาม่าซ่าได้นะมาดูคู่ต่อไปกันคู่ต่อไปเป็นฟูแลมเจอกับเบนฟอร์ดนะครับ ฟูแลมก็ฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็ แพ้แอตแลนต์วิลล่า หนึ่งสาม แพ้แมนซี สองสาม ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะนิวคาสเซิลสามประตูต่อหนึ่งนะในส่วนของทีมเยือนเบนฟอร์ดก็ฟอร์มถือว่าดีกว่านิดนึงนะครับชนะสาม แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะเกมล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะอิปสวิช สี่สาม แพ้แมนยู หนึ่งสอง นะครับแล้วก็ชนะวูฟได้ ห้าสาม แล้วก็เสมอเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับก็ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับเกมล่าสุดก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะมาดู ราคากันราคาเปิดมาที่ฟูลแลมต่อครึ่งลูกนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะ ไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะสำหรับน้ำนะครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันนะครับก็ผู้รักษาประตูของฟูลแลมก็เป็นเรโน่นะซ้ายเป็นโรบินสันขวาเป็นเตเต้ เซนเตอร์ฮาล์ฟคู่เป็นแอนเดอร์สันกับบัสซี่นะครับ แล้วก็คู่กองกลางเป็นเบิร์กกับอันเดสเปเรล่านะ ปีกซ้ายเป็นอีโวบี้ปีกขวาเป็นอาดามาตาโอเล่นะครับหน้าต่ำเป็นเอมิลสมิธโลแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮิเมเนสนะครับส่วน ทีมเยือนนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเฟคเคน ซ้ายเป็นอาร์เจอร์นะครับผมขวาเป็นฟานเบิร์กนะแล้วก็ คู่กองหลังเป็นคอลินกับพินอกนะครับส่วน สามกองกลางเป็นนอกาดยานเนลแล้วก็ดามสกาดนะครับ ในส่วนของปีกซ้ายเป็นเลวิสพอตเตอร์ขวาเป็นเอมเบโมนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นโยฮันวิสซ่านะ ก็สำหรับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมที่ ที่เป็นตัวหลักของ ฟูลแลมก็ที่ก็เป็นคาสตานเออทิโมโตคาสตานนะครับแล้วก็ คาร์ลอสวินิซิอุสนะ ในส่วนของทีมเยือนนะครับผมที่ขาดก็ลิโก้เฮนรี่อารอนฮิกกี้ กุสตาโวโกเมสนะครับผมโจชัวดาซิวาแล้วก็เทียโก้โรดิเกสนะครับก็สำหรับคู่นี้จารย์เสือคงมองไปเจ้าบ้านเหมือนกันนะเจ้าบ้านมีภาษีดีกว่าตัวเล่นแล้วก็ squad เออ squad เยอะกว่าแล้วกันนะครับผมชอบเจ้าบ้านนะคู่นี้ก็ใส่ฟูลเล่มจำจริงๆไปเลยนะครับก็สำหรับใครที่หาลิงก์ดูบอลนะครับผมอ่าลิงก์ดูบอลฟรีดูบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากลิงก์ดูบอลของจารเสือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อนะครับก็มีทั้งวิเคราะห์บอลมี ผลบอลให้ได้ดูกันด้วยนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับคนที่หา ทีเด็ดนะครับผมวิเคราะห์แบบเรียลไทม์นะครับผมฝากกลุ่มไลน์ของจารเสือไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมไว้เจอกัน